สวัสดีครับคลิปนี้ครับผมนะครับเซบิก นะครับพามาส่งมอบครับห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ ห้าสิบแรงม้าเทอร์โบนะครับ อ่าอุปกรณ์สามชิ้นครับมีพานหาโรตารี่สองเมตรครับ เดี๋ยวเอารถลงมาติดสติกเกอร์ซะก่อนนะครับ สติกเกอร์ห้าสิบเทอร์โบเซบิกบนได้ติดอยู่นะครับ พอดีเซบิกมาจากอุบลนะครับผมนะครับมาจากบ้านเลยบ่ได้บ่ได้ไปเบิ่งรถนะครับผม คันนี้ลูกค้าดาวอยู่ที่อ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมดาวอยู่สองแสนห้านะครับก็ ลูกค้าเทิร์นรถครับผมเทิร์นรถรุ่นอ่าคูโบต้ารุ่นสามสิบหกแรงนะครับ อ่าคันนี้ส่งมอบอยู่อ่าอำเภอ ศรีวิไลครับจังหวัดบึงกาฬนะครับบ้านห้วยลึกนะครับผม บ้านห้วยลึกนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอารถลงแป๊บหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวให้สร้างปรุงแล้วเอารถลงนะครับ คันนี้ครับลูกค้าเอ่อ ปกติมันก็ดาวสองแสนเก้านี่แหละนะครับสองแสนเก้าแต่ลูกค้าเพิ่มซะอีก ให้มันเป็นสามแสนห้านะครับเป็นสามแสนห้า มันอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้ารับผ่อนอยู่ อ่าห้าปี เอ่อหกปีเอ้ยประมาณ สี่ปีนะครับสี่ปีปีละแสนสามนะครับ สี่ปีปีละแสนสาม อุปกรณ์นี่มีด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่เป็นของนาซาครับ จอหมุนนี่เป็นของจอเจริญแบบฟันเฟืองครับสองเมตร ตัวนี้พานหาเป็นพานหาซีเอ็มที ใบยี่สิบสี่นิ้วครับ เดี๋ยวเราลงมาติดสติกเกอร์ติดอันนี้ซะก่อนนะครับ ใส่ดามต่อนะครับอันนี้ใส่มาแต่พัดลมหลังคาเหลือลามต่อครับ เนี่ยเสียงเทอร์โบหวานเลยครับห้าสิบ อ่ะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปติดสติกเกอร์แล้วก็ติดดามต่อเดี๋ยวไทยเบิ่งอีกทีนึงครับผม ครับติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวบัดนี้นะครับสติกเกอร์ติดเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ ตามต่อใบมีด ต่อให้เรียบร้อย
ให้ตาถามนี่
ครับผม
สดบ่ข้างจักบาทในลายบันได
สดบ่ค้างจักบาท
ครับผม
รุ่นนี้มันบ่ครับ
ครับ
ตอนนี้รุ่นนี้มันอยู่ประมาณแปดแสน แปดแสน บ่บ่บ่ถึงแปดแสนหรอกรุ่นนี้น่าจะอยู่เจ็ดแสนเจ็ดแสนแปด
ครับผม จ้าจ้าจ้า
ราคามันเพิ่มขึ้นมานะพอรุ่นนี้เพิ่มมาจากเดิมอ่ะสี่หมื่น ถ้าอุปกรณ์สามชิ้น มันก็เกือบเกือบเหยียบแปดแสนหมดแล้วพ่อ รุ่นนี้
ว่าแปดแสนแล้วเนาะ
แม่นเอาแปดแสนไปเลยล่ะ
มึงให้แต่ดอกใส่ก่อนถ้ามันจังได้กะ
แต่ว่าถ้าซื้ออีหลีก็บ่น่าจะถึงดอกซื้อนำผมบ่ถึงดอกประมาณแปดแสนกว่าๆนี่แหละได้อยู่
สดกันเลยบ่ต้องนั่งกันเลย
แม่น แม่นครับเจ็ดแสน ประมาณเจ็ดบ่เกินเจ็ดแสนเก้าหรอกเป็นเจ็ดแสนแปดได้อยู่ดอก
อ้าวพูดนะอยู่เฮือนกันซื้อเงินสด
<laughs> ครับ
บ่จักว่าพอดจังไดหรือ
เพราะว่าราคารถรุ่นนี้มันขึ้นหลายอยู่นะครับ
กด เออห้า ห้าแสนห้าหมื่นแล้วก็ห้าพัน
เจ้านะ ไปห้าสิบ
เพราะว่ารถ
ห้าแสนก็ซื้อห้าแสนหนึ่งพันหกร้อยไปนะ
รถ รถตัวนี้มันขึ้นมาราคามันเพิ่มมาอีกสี่หมื่นเหล็กมันขึ้นเขาก็เลยขึ้นหลายครับ เพราะว่าพอเราได้ราคาเก่าอยู่คันสุดท้าย
โอ้ยตีก่อน
<laughs>
อยากให้มันยืดมาจังหน่อยนี่นะข้างหน้ามัน มันน้อยโพดว่ะ
ครับ
มันหมกกอบมันน้อยโพด เออ
พวกจ็อกกี้มันน้อยโพด
จุกี้หน่อย แต่ว่าแอร์ก็จริงอยู่
นี่แต่ละวันหลังคามันอันนี้เลย
ฮะ
ต้องตัดลงอีกครับ
เอาเอาดังจังเลยวะ
หมอครับตัดออกเลยคันมีอันนั้นไฟเบอร์ตัดเลยครับ
ตัดเอาลงเองวะ
แม่น
เออก็ว่าตัดให้ก็ติดได้ แต่ว่ามันเข้านี่ยากก็ตัดลงจังน้อย
ตัดตัดปลายผมบอกไว้ก็ได้
แม่นครับตัดออกจากสามนิ้วพอ มันสิพอดีเลย
พอวิทย์อันนั้นเข้าที่เข้าที่ออก
แม่นครับ
รวมผมที่ตรงนี้
ไม่มีนาซาครับ อ่าหน้ากากนาซาติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ติดสติกเกอร์อ่าห้าสิบแรงม้าเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์นะครับมีพันหา ซี เอ็ม ทีใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ
กะว่าจะเอาเงื่อนจากเขามาถอดอันนี้ แต่ถอดนี่เพิ่งจากเอาหลังค่ามันนี่เงบลงมานี่แหละ
เออ
ตั้ง
ตัด
ครับ
เขา
ลงตัดลงเนาะ
พันหา
วิจิตร
<coughs> ซี
ตัดลง
เอ็มที นะครับ
ราคานี่ปั๊บได้ดิ ค่อยตกลงมันค่อยว่ามันสั้นโพดนี่เธอไม่จะพีแค่นี้แค่นี้มันมันตบน้อยโพดว่ะ
กับโรตารี่นะครับโรตารี่นี่จะเป็นตัวสองเมตร
โอ้ยมันจะเป็นต่อนี่นะ
นะครับสองเมตร
ถ้าบริษัทเฮ็ดไม่เฮ็ดมันตีนี่บอกตีเลยเด้อท่าน ท่านเจ้าตีละว่าให้เฮ็ดบอกก๊อกบอกยาวไม่
นะครับ จอบหมุนนะครับเป็นตัวสองเมตรนะครับสองเมตร นะครับของจอเจริญนะครับแบบระบบฟันเฟืองนะครับ นี่ เพราะว่าห้าสิบต้องใส่สองเมตรอยู่แล้วนะครับ เมตรแปดสิบได้อยู่แต่ว่าบกลมห้อยหล่อนะครับ คันนี้อีพอเราเทิร์นสามสิบหกแรงคูโบต้านะครับ แอล ห้า เอ้ย แอล สามสิบหก นะครับศูนย์แปดตัวธรรมดารุ่นเกียร์นั่งข้าง นะครับ <coughs> แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นเพิ่มเงินอีกหมื่นหนึ่งว่าซั่นอยากให้มันเป็นสามแสนหาไปเลยปกติสามแสนสี่นะครับ พอเราเอาเป็นสามแสนหา มันก็เป็นสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะปียอนยางยัง บอกมัน
ตอนอยู่สี่ปี
ตัวลุงตัวยางมันก็
นะครับปีละแสนสาม
ย้อนได้ตัว
อ่าบ่แม่นปีละแสนสามเดือนเราเป็นรายเดือนนะครับนี่พอเราเป็นรายเดือนนะครับเดือนละหมื่นสามพันนะครับอ่าตัวที่นะครับ พอผิดครับผม เราเป็นรายเดือนนะครับ ผมก็ <laughs> จำไม่ได้ คันนี้เรา อ่าผ่อนเป็นรายเดือนนะครับ เดือนละหมื่นสามนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับ ต่อเดือนนะครับสี่ปี นะครับสี่ปี <laughs> เซบีก็จำผิดครับผมว่ามันรายปีรายเดือนครับรายเดือนแค่นี้ นะครับพัดลมตีลังคาติดเรียบร้อยนะครับไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับตามสไตล์เซบิกต่อคันนี้บริผูกผ้าครับผ้าเบิด นะครับผ้าเบิดผ้าเบิด ของแถมครับผมเดี๋ยวพาไปของแถมครับ นี่คือของแถมครับเบียร์สิงห์นะครับ เครื่องอัดฉีดนะครับ ของแถมด้านในก็จะมีปัด แจเลื่อนนะครับ เสือซิปโตนะครับ นี่ ครับกล้องตกไหม นี่ นะครับกระบอกจระบีนะครับ อ่าจระบีทั้งหนึ่งนะครับ ผมหากิโล นะครับ ของแถมเหมือนเดิมนะครับ ไฟรียังเรียบร้อย แต่งเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ สำหรับคันนี้ อ่าย้อนแสงครับย้อนแสง แดดแห้งครับ อันนี้ไม่เห็นเลยแดดแห้งครับ อ่านี่ครับผม แดดแห้งครับเมื่อนี้ ครับสำหรับท่านไหนที่ครับที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับอยากเทิร์นนะครับรถเก่าเป็นรถใหม่นะครับสอบถามเซบีเอ็มเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดมองใดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยไว้นำนะครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับคันนี้อยู่ ส่งมอบที่อ่าบึงกาฬนะครับบึงกาฬ อำเภอ ศรีวิไลนะครับบ้านห้วยลึกนะครับ ตัวนี้ออกน้ำไหนครับ <laughs> สำหรับบึงจังหวัดบึงกาฬนี่ออกน้ำไหนเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เซบีเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนหากท่านใดครับที่สนใจนะครับจะได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ นะครับติดต่อที่ครับศูนย์แปดศูนย์นะครับผมสองแปดสองเก้าสองห้าแปดนะครับผมเซลบิ๊กเอ็มนะครับ อยากเทิร์นรถเก่าเป็นรถใหม่ครับรับเทิร์นทุกยี่ห้อนะครับ กะติดต่อสอบถามเซบีเอ็มเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับบ่ว่าจะเป็นฟอร์ด อ่านิวฮอลแลนด์นะครับผม หรือว่าจะเป็นจอห์นเดียร์รุ่นเก่านะครับผม หรือจะเป็นนะครับคูโบต้ายันมานะครับผมได้เบิดเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เซฟเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซฟเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนหากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามช่องพีเตอร์ตัวนี้ไว้น้ำแน่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เซฟเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ